ชาวยำซาซาวน่ะพี่น้องน่าพึนกำลังมาแต่ตักน้ำนะละท่านผู้ชมตอนนี้เขากำลังได้เห็นผู้สาวงามๆามนะพี่น้องชาวบ้านป่าต่ำสนบทโอ้นี่ผู้สาวกำลังอีสังอันนี้ไอเขาทำน้ำบ่ ดากบาเนี่ยอ <laughs> oh. ้าอัเอาดากเนี and and ่ยเมื่อเฮือนเนาะขี้หนักขี้สาหันจริงกลับสบายดีสบายดีทุกคนสวันดีสบายดีสวัสดีทุกคนนะมื้อนี้มาพ่อๆกับเบาเล่พี่น้องมื้อนี้เบาเล่ก็ได้อยู่ ที่หมู่บ้านสนบทบ้านเบาไซสสนบทลาวเนาะพี่น้องสบายดีพี่น้องฝ e, ากซอ,อ,องนะขอฝากซองนะพี่น้องซองเบาไซสสนบทลาวเข้าไปติดตามให้เดนะ้พี่น้องกดไลค์กดแชร์เนาะวิธีสนบทลาวคือกันพี่น้องเราใส่ในเกล่นไวนออกไปถ่ายคลิปเนาะอยู่นนนสนบทนอยู่เมืองักจึงภาไปสดว่าเหลวเนาะพี่น้องเนาะฝากเขาเข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์เนาะทีมงาน อยู่กับทีมงานบาลเล่พี่น้องโตเล่สนนบุตสปล่านะท่านผู้ชมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสองเบาวไซสนนบุตรลาวนะ่นแสงว่าเป็นทีมงานเดียวกันแต่ว่าเบาวใสพึ่งจะอยู่ทางเมืองดักจึงเนาะเบาวเล่จะอยู่ทางเมืองถลาแตกเนาะพี่น้องแต่ว่าก็มีเวลาไปหากันอยู่มีเวลาหาเวลามาถ่ายคลิปน้ำกันเนาะแม่นๆมีพวกนี้ก็ะซ่องยังกซ่องวิถีชีวิตสนนบุตรเหลานี่วิธีชีวิตสนนบุตรเหลานะท่านผู้ชมฝากติดตามพวกเราเนาะมื้อนี้เบาวไซสิพาไปไซเลาะภายในหมู่บ้านเบาใสเนาะเลาะเบิ่องยังไงสิาะ ไปบ้างที่ชีวิตบรรยากาศในยามเศร้าเนาะพี่น้องเนาะสีพาพวกอ่าบาหลีแล้วก็ันน้อยซื้อได้ซื้อน้อยเนาะส่งส่งทุกคนนะพี่น้องเนาๆดูรูปพร้อมกันพี่น้องาจีพาเลาะหยางนะจ๊ะบรรยากาศบนที่เจ้าตักน้่งกินน้่งกินท่าเนาะพี่น้องเนาโอ้ยจีบ้าเมาใส่สไลส์ใส่น้ำหอยได้เนาะเมนอใส่น้ำลิ้นน้ำลิ้นน้ำหอยเนาะเมนไปทางผู้ชมไปเบิ่งน้ำกันก็อย่าลืมฝากกดติดตามเด้อสองเพื่นกัน สองเบาลลีน,นลึ่เนาะวันนี้เบาลลีก็จะได้กลับได้อเมริกาได้มดดีเป็นคลิปแปลว่าเป็นวันที่สุดท้ายแมนสิได้กลับเมื่อบ,าบา้านเพราะว่าทั้งบ้านเราใส่สัญญ,ญาณฉาเนาะเบาลลีบอลลีลงคิปสองสามหมื่นไปจะได้เด็นใส่เบอร์หลักเนี่ยมันใส่หลักเบอร์หลักเก่าเบอร์หลักเก่ากับเบอร์หลักหาเพราะว่ามันอยู่ช่วงนี้มันตกไปก่อนในสัญญาณแห้งดีด<อ>ูดีเป็นผู้เล่นหลักพี่น้องหลักหลักสัญญาณมันไกลไกลเนาะนี่เลยนะพี่น้อง ยังแต่ว่าที่บดได้อัพคลิปลงเนาะสัญญาณซาซาพี่น้องไปเราเบิ่งบรรยากาศในบูบาทของบ้านเบาไซเนาะสนุบทลาวแบบมี้ยังแน่พี่น้องยำซอสๆอันนี้เนาะไปสบายดีย่าไปนี่โอ้แถวยำซอสๆนะพี่น้องน่าพึนกำลังมาจะตักน้ำเพล่ะท่ะนผู้ชมเำซอส ບັນຍາກາດຍາມເຊົ້າໆທ້າວມຂາເົາກະັເຂົພນຍາະບົສບດັຂົ 1 1> เขากินบ่ไ่มแ่าเกือกไก่บ่โอจัตประขุพี่น้องมันในการยามเศร้าเนาะมันเป็นวิธีชีวิตเนาเบ่งได้ยากพี่น้องทางบ้านดักเสียงเมืองดักจึงเนาะหมู่บ้านที่ติดกับผู้ดอยอยู่กับผู้ดอยเลยพี่น้องอาศัยชีวิตอยู่ตามบนดอยบนภูเขาเนาะม้นนีาเลยก็มาทายทางบ้านบ่าวใสสวนบทลาวพี่น้องเอาขอบใจเ้ยแม่เด้อ ได้ทางนี้ก็จะเป็นผู้พาเบิร์ดพี่น้องผู้สังเกตบ้างก็จะอยู่ตามผู้เลยพี่น้องตอนนี้เรากําลังสี่เดินทางมาหอดทานานะ้ำเลยเนาะเป็นทานน้ำบุบานของบเอบาใส่นะท่านผู้ชมกสิพามพาเบิรงเนาะกจจะบอนก็จะใส่น้ำน้ำสาวสบายดีดอ่ามีแต่ผู้สาวงามๆเลยพี่น้องบรรยากาศน้ำสาว ตักน้ำเนาะตักน้ำีน้ำของบารมาไซนเราเนี่ยนะเต่ก็ใสไกดออาดีน้นดกกระดิกกริเนาะแล้วตอนนี้เขาได้ททางน้ำทางุรูปกระนเรอารีอลบผู้สาวฮะอารีอาลบอโอนี่ผู้สาวกำลังอีสังอันนี้ไอเขาทน้ำบ่ฮะดักบี่ โอ <c oughs> ้เอาเอาด่างนี <calls> <gardens> <t late> ่เอาเมื่อเฮือนเนาะขี่น่ะขี้สาวทานทุกคนแข็งแห้งนะท่านทุกคนน้ำออกแต่ธรรมชาติเลยบ่เอืึอยโอ้บ่ไเดปโปมอีช้างเนาะโอ้ขักขากดีแล้วขี้น่ะรี้สาวทุกน้องกธรรมาสตร์เชียง น้ำกินก็กินอยู่นี่เลยบ่ตักนี่เลยโอ้ตักนี่เลยเนาะอืมคักเลยพี่น้องอเืองนั้นจะเป็นผู้สาวเนาะผู้สาวกําลังมาสวยหน้าเพื่อจิกะเกียมไปให้ไปสวนเนาะพี่น้องเนาะตามสนบทวิถีชีวิตสนบทแบบนี้ลพี่น้องไปเียกไปงานเนาะ คักอยู่ท่านผู้ชมใช่เบิ่งบรรยากาศยามสาวๆก่อนที่บบลลี่สะได้มาถ่ายจากพี่น้องเนาะกับทางเมืองท่าแต่งกันมาถ่ายให้เบิ่งก่อนพี่น้องท่านผู้ชมตอนนี้เรากำลังได้เห็นผู้สาวงามๆเนาะพี่น้องแล้วบ้านป่าตามสนบทบ้านเบาไสพี่น้องกำลังมามายาังน้องสบายดียาม้าๆ ສบບย,ยดีີແນ<อ>່ສະບາຍດີはいໂອ້ມາອັບນ້ຳເບົາຫຼືມາສວຍສນອໍດ້ານາມນີນ້ອງไปຫບມື້ນປໃຫນປເຍານອງມີຜູບົລ້ບນສດບນອງມີເບໍອຄນດບນີນ ได้พินามให้เอฟซีเบิ้งเน่ตีพินามน้อยน้อยนึงพี่น้องผู้สาวบานตานนะั่งไอค้คอเสียแจกให้ผู้บ่าวไทยได้บ่โยเบย์เบิย์นาะเบิย์นาะนีนาทับผุชม์ไอทับผุซมอยากจติตตอเซตดินกับน้องเนาะน้องซื้อยังหรอน้องซื้อยังนี่ยซื้อซุกน้องซุกเนาะพี่น้องผู้สาวบานบ่าวไส้ถ้า อีพซ <Yeah>. ี่อยากเซตลินน้ำบอลลีสี่เจ็ดเอ็ดไฮนาพี่น้องเนาะก็อย่าลืมคอมเมนต์เนาะโอ้งามงามงามผู้สาวนี่อันนี้ขอทำในทีมงานคือว่าในบ้านเจ้านี่ส่วนแรกเขาใส่หนามแบบนี้เนาะหัวมันนี่จะใส่หัวหนามบอลต้นกำเนิดมาเนี่บอลต้นกำเนิดบอลนั่นโอ้อ่างเก็บหนามเด้อองอ่างนั่นแต่ว่ายามนี้นี่คือยามยามฝนตกนี่ยหนามมันจะล้น น้ำฉล้นถ oh. ้ายำยำยำแรงเนี่ยนะมันโปะมันบุลนจะมันลงมาตะกี้มันโตุ่งใส่างตัวนี้หักเนาะยี่นี่เป็นถุงบ่อน้ำใส่น้ำกินเลยเนาะเป็นร้อนและยำนี่นี่ยไข่ไข่ได้มีน้ำน้ำมันออกออกไงเนี่ยถ้ายำเดือนตั้งแต่มันตกโดดูแรงประมาณเดือนสามเดือนสี่เดือนห้าหน้าจอกมานได้โอ้เป็นย้ำแรงเนาะบ่อยากมีน้ำไปได้เนาะย้ำแรงบ่มีน้ำ ท่านนี้อยู่นี่อาชีพอยู่แถวบ้านเราใส่ข้าวโดอีสังสวนหลายเขาปลูกอีสังตังงปลูกกาแฟปลูกกาแฟลักจากเฮ็ดหน้าเฮ็ดหน้านะเห็ดให้ลำวงส่วนกระเมีนส่วนกระเบื้ลายได้ส่วนโอ้สวนกาแฟมันมันบ่ได้ปลูกวะเขาปลูกมันกระบื้องลายเขาปลูกมีแต่กาแฟเนี่ยเน่ยเขาปลูกกาแฟมันเขาปลูกน้อยอะได้กินเนี่ยนั่นเขาเลี้ยงมูอย่าอื่นโอ้ผู้คน เขามาลายเนาะยามแรงๆเขาจะอาบอยู่นี่เนาะหยาดกันเนาะต่อคิวบ่อาบนี่ต่อคิ้วเลยเนาะอ่าขับใจเด้อนี่นะพี่น้องบอลนี่เป็นบอลที่แบบว่าเขาจะมาใส่น้าแตอยู่นี่เลยพี่น้นกมัดมู่บ้านเนาะยามแรงๆยามเศรายามทุกยามเลยนะพี่น้องอู้เศร้ากำลังน้องยังบาดเฮียนเนาะ Sabían, sabían no. เฮ้ยผู้สาวเนี่ยมาท่านมีแน่จะขึ้นนาข้าวแท้ปวดเสียบตาบ่กินมา,าหะไอ,อ้นี่แน่โอ้ผู้สาวตามสซนบุตรโซนไล่ก็อยากไอ้อ้อยเนาะแม่นบ่อายบอกว่าบอกเคยเคยออกไปหลินออกไปยังเนาะอยู่แต่ในหมู่บ้านเนาะโอ้อันนี้ไอ้ต้องน้ำกินบอหิวขึ้นทางนี่บอ บ่มืนมาข่อยไปเลยเนาะข่อยไปจําเป็นมีน้ําเนาะนี่แหละพี่น้องยามเช้าจะไปินน้ําขึ้นเนาะพี่น้องโอ้ทางนี้แหละหมู่บ้านน้ําสุกตักน้ํากินบ่หรือว่าน้ําใน้ํากินเนาะโอ้ย ผู้สาวงามๆพี่น้องเพิ่นกำลังตักน้ำน้องมานี่มาท่าน้านีขู่มือบอ่หรือว่ายิ่งามายิ่งบ่คขู่มือเลยเนาะเพราะว่าบา่บมีน้าเนาะน้อ,นองมีสวียนนาแล,ล้วหรือเ่ฮะเซียนนาแล,ล้วหรือเ่ผู้สาว กินมาทางนี้เนะ่ยนะเมืม่อ,อแล้วบ่เน,นี่ยชิเม,มืออ่อแล้วบอสใช้บัตรชัยเฟสให้อายเด็กน้อยอ้ไปหาอยู่เพื่อนเด้อได้บ่าอายอยากแจกเฟสให้เอฟซีพังไทยพันเซนลินน้ำนองสา,สาวสุนเพาอันนี้ตะเลียงเนาะพี่น้องแม่นบ่สุภาพตะเลียงได้เนาะ เดียน่ะพี่น้อคือนำนานนีตุกมันเลิุบนะเอาสวยบ่สเสวยเลือกันเมื่อแล้วบ่น้อเดี๋ยวนายไปหาอยู่เฮือนเด้ออืมบ่ ตักน <rium> ้ำแล้วอ้าขอบใจขอบใจอยากจะย่งขึ้นนี้เราพี่น้องคนละอยู่เทิงคนละคอยย่าบผู้ชมตักน้ำตักในระยำซาซาวิธีชีวิตตามสุรบทพี่น้องทางเมืองดาจึงเต้นหนาปะนี่เนาะเป็น ท่ามทีใส่หนำของบาใสแต่ละมือเนาะกับในหมู่บ้านของเบาใส่กลอย่าลืมนะพี่น้องเอาะอย่าลืมใจฝากติดตามเนาะทางยูทูปพี่น้องบาไส่ชนบทเล่าบาไสุ่นบทเล่าพี่น้องเป็นชาไทยเนบทตากอากาศบ้านของค่นองบนันท่องวิธีชีวิตชนบทเล่าตามคนอะไรท่านมามาพบพอกันพี่น้องมาเยี่ยมยี่มบ้านเบาใส่จะนี้กับเวลามวนร้ายเนาะ เส้นทางในการเดินทางกันเนีเติบได้มาทางบพรว่ามันเป็นแถวค่อยๆเห็นคนตกทางมืนลงมาเพราะว่าบ้านบอไซมันดูคู่นะพี่น้องคู่ดอยคู่ดอยอันนีทางไกลจากแพร่งยามประมาณหลัเขาขี่รถมันตองสามตุ่มเลยโอ้ขี่รถเอาบ้านยามไปซื้อของกินของอยากแนีกินอะไรอยากเกลือเป็นหน่อเห็ดจังไดยขี่รถไปซื้อเนาะขี่รถไปซื้อเลยโอ้ย่างหน่อยกับเกือไปหน่อเอาซื้อเอาซื้อพวกอะไรสต๊อกไว้ รลลเราเลียกกับอแบบว่าไปสวยหงาก้อนพี่น้องเดี๋ยวสิไปขอฟิตผู้สาวเนาะหนองสุกนะครับผู้ชม,มเราเลียกกสิไปสวยหงาก้อนเาจุดใบสมีก้อนพี่น้องขนเก่าอย่างเมื่อแน่เลยเนะาะท่านผู้ชมหลังจากที่เฮางกับทีมงานได้ไปเธอทำดิที่ชีวิตนำส,สาวพี่น้องตามสนบทบ้านบ่าใสนะ่เนาะไปทาน้ำเน,ะน,นาะเราเลียกกับ<ม><ม>จะเลจบคลิปไว้พี่น้องก็อย่าลืมฝากติดตามพวกเฮาเนาะถ้าช่องนะแม่ ส่งเบาไซส์สนระเบิเล้าเนาะพี่น้องเนาะๆได้จะลืมพาเขาเป็นไปติดตามเนาะพี่น้องเป็นกำลังใจเบาไซส์เราพี่น้องเๆกะส่งเป็นเนาะส่งพี่ชีวิตสนระเบิดเหล่าเนาะไปติดตามเป็นกำลังใจในการคิดต่อไปเนาะของเฮามีเวลากก็สิได้ความงานกันได้คิดเขียนเมืองดักตึงเนาะแม่นแม่นพี่น้องเนาะก็สิได้จบว่าไว้พบกันโอกาสหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีบันส่วนสบายดี